อ๋อสวัสดีครับนี่ครับผมสำหรับวันนี้นะครับอ่าในที่สุดเราก็ได้ชุดเกราะชิ้นนี้มาครับหลังจากมันดีเลยอย่างยาวนานนะครับ ก็คือเซต Saturnix Unit แล้วก็ Saturnix Weapon เองนะครับ ชุดเกราะใหม่ล่าสุดของ Core Gundam ทู ที่สามารถติดตั้งเข้าด้วยกัน ให้กลายเป็นหุ่นระยะประชิดสุดทรงพลังได้นะครับเรียกได้ว่าเท่สุดๆเลยแถมอาวุธครับยังเป็นสว่านอีกด้วยครับ เยี่ยมมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าครับผม โอเคก่อนอื่นเรามาดูกันที่กล่องกันก่อนครับ มาดูกันที่กล่องเล็กก่อนนะครับ ก็คือ Saturnix Weapon นะครับที่มีแค่อาวุธเนะก็จะมีเป็นสว่านนะครับ แล้วก็คีมแล้วก็พาเสริมมาให้แน่นอนว่าเป็นอาวุธต้องติดเข้ากับนี่นะครับ Saturnix Gundam นะครับ หรือจะนำไปติดกับหุ่นตัวอื่นก็ได้นะครับอ่าโอเคครับ ซึ่งอาวุธชิ้นนี้ครับตัวสว่านครับมีชื่อว่า Breaker Deal นะครับ ส่วนตัวคีมครับมีชื่อว่า Vice Peeler นะครับ แล้วก็สามารถนำประกบกันได้ครับกลายเป็น Mechanics Driver นะครับ ชื่อนี่เหมือนอาวุธในกาโอไกก้าเลยนะ หรือจะสามารถนำไปติดตั้งที่หลังของหุ่นตัวอื่นก็ได้นะครับ โดย part เสริม โอเค นี่คือกล่องแรกนะครับ เก็บไป กล่องที่ สอง ครับ นี่กล่องใหญ่มากครับ นี่มีแค่ชุดเกราะอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้เขียนไว้ชัดเจนนะครับ ว่า Core Gundam ทู แล้วก็ Saturnix Weapon are not include ก็คือไม่ใส่ไว้นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับ หุ่นครับ Saturnix Gundam เกราะสีส้มประจำดาวเสาร์นะครับเราเห็นเลยว่าทะลวงแบบนี่คือแบบทะลวงภูเขาเลยนะครับ เท่มากนะครับ ตัวนี้เท่จริงล้อนะครับ เป็นเหมือนกับล้อตีนตะขาอ่าเป็นล้อจะว่าไม่ใช่ตีนตะขาบนะผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน แต่ที่แน่คือมันเท่มากครับรวมถึงอาวุธครับ อาวุธนี่ผมชอบมากเลย ในเซตนี้ครับจะให้มาก็คือในส่วนชุดเกราะครับ แล้วก็ยานแล้วก็มืออีก สาม อันนะครับ เป็นมือสำรองไว้เนอะซึ่งแน่นอนครับว่าเท่มากๆนะครับ สามารถประกอบกับ Core Gundam ทูครับให้กลายเป็น Saturnix Gundam ได้นะครับ หรือจะสามารถนำตัว Saturnix Weapon เนี่ยมาติดกลายเป็น Saturn Armor ได้นะครับอ่าอันนี้ก็คือเป็นแบบสมบูรณ์เนอะ เท่สุดๆนะครับ ตัวนี้เท่มากๆเลย เพราะงั้นครับ เรามาดูของเล่นเลยดีกว่าครับ ไม่เสียเวลาแล้วโอเคก็เดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อนครับ ตัวนี้ครับตัวสว่านเนี่ยก็คือจะติดอยู่กับบูสแบบนี้นะตอนแรกครับ แล้วก็มีตัวที่จับไม้สองอันนะครับอ่าที่จับคือเสียบเข้าไปแล้วก็ถือได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ครับแน่นอนสามารถนำไปติดเข้าหุ่นได้นะครับผมติดให้ดูก่อนเนอะมันไม่นาน ติดชิปเข้าไปแบบนี้เข้าไปนะครับ backpack เล็กๆนะครับอ่าถอดออกพอละ เดี๋ยวโอเค ทีนี้ครับก็ดึงออกชึบชึบ สว่านนะครับ อันนี้เนี่ยต้องบอกว่า เท่มากฮิโรโตะนี่รสนิยมดีมากๆนะครับ ใช้อาวุธเป็นสว่านนะครับ สว่านของฉันจะทะลวงสวรรค์นะครับที่มันกุเรลากันจะชัดเลยสุดยอดจริงๆครับ แล้วก็อันนี้ครับก็คือตัวคีมซึ่งนะครับสามารถกางออกมาแบบนี้ได้นะครับอ่า แบบนี้เลยแล้วก็ประกบเข้าไปได้นะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างดีนะครับคีมอันนี้เนี่ยใช้ได้เลยใช้ได้มากนะครับ แล้วก็ติดเข้าด้วยกันชึบแบบนี้นะครับเป็น Mechanics Device นะครับแล้วก็นำไปติดข้างบนหุ่นตัวชุดเกราะได้นะครับ ซึ่งก็ติดเข้าไปเลยชึบ แบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะ ค่อนข้าง หนักไปข้างหน้านิดนึงนะแต่นี้คือผมต่อถูกแล้วนะเนี่ยนะครับ ผมต่อถูกแล้วจะเห็นได้จากตรงนี้นะครับอ่ามันจะเลยมาข้างหน้าหน่อยโอเคมาดูชุดเกราะกันก่อนดีกว่าครับในโหมดของยานครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือชุดเกราะตัวสีส้มนะครับ อาจจะไม่ค่อยสมดุลสักเล็กน้อยครับ แต่ถือว่าโดยรวมครับเราเปลี่ยนนิดนึงแล้วกันนะผมว่าแบบนี้น่าจะ ดูดีกว่าอ่าดูดีกว่านิดนึงนะครับโอเคชุดเกราะครับคือ อ่าตัวตรงนี้อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าตัวเพราะมันเหมือนกับรุ่น Heavy Type นะครับคือแบบหนักๆแล้วก็พุ่งชนนะครับซึ่งเกราะนี้นี่คืออาวุธนี่เราเห็นชัดเจนนะครับว่าพุ่งด้วยสว่านชนน่าจะเป็นเกราะที่โหดมากๆนะครับไม่มีปืนไม่มีอะไรเลยยอดเยี่ยมจริงๆครับฮิโรโตะแล้วก็โดยรวมครับชุดส่วน part ต่างๆครับจะต่างหลักก็คือส่วนไหล่ส่วนเขาแล้วก็ส่วนของขานะครับนอกนั้นนี่คือชิ้นส่วนเดิมหมดนะครับอ่าแต่ไม่เป็นไรครับผมถือว่าออกแบบได้ดีนะและดูมีความแตกต่างกันเพราะงั้น ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดครับโอเคชุดเกราะมีเท่านี้ครับเพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ช่วง main หลักเลยดีกว่าก็คือการรวมร่างนะครับซึ่งนะครับวัตถุดิบใช้ในการรวมร่างวันนี้ก็คือ core gundam ทู ครับซึ่งผมดึงไหลเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับป้องกันมันดึงยากแล้วก็ตัวโล่นะครับที่หลุดบ่อยมากเลยนะครับโอเคเพราะงั้นมารวมร่างกันเลยดีกว่าครับ Change Saturn Armor โอเคก่อนอื่นครับตัวชุดเกราะครับ Saturn Armor เนี่ยเราก็ดึงอาวุธออกก่อนชึบอันนี้แยกออกจากกันได้เลยนะครับอ่า แล้วก็เรามาค่อยๆดึงชิ้นส่วนออกกันส่วนกระโปรง ส่วนเอวนะครับแบบหนึ่งดึงไม่ออกอันนี้ค่อนข้างแน่นนะครับ จะว่าดีก็ดีจะว่าไม่ดีก็ไม่ดีนะครับแต่โอเคแน่นแน่นกว่าก็ดีนะครับอย่างน้อยมันก็ไม่ได้หักนะนะอ่า ชึบชึบค่อยๆดึงออกแบบนี้แล้วก็ดึงส่วนไหล่ออกมาส่วนไหล่วางไว้ก่อน แล้วก็ดึงส่วนของมือออกมานะครับเกราะที่มือ ชึบชึบแล้วก็ เกราะแขน ดึงออกมาโอเค เกาะขาดึงออกมา ขานี่เท่มากนะครับเดี๋ยวผมขอจะขอซูมในขาให้ดูชัดๆตอนต่อเสร็จเนอะเกาะ body ดึงออกมาชึบ แล้วท้ายคือเกราะหัวนะครับโอเคยานเปลือยก็จะเป็นของยูโรเวนนะเก็บไปโอเคครับผมทีนี้เรามารวมร่างดีกว่าก่อนอื่นก็ แยกชิ้นส่วนนิดนึงนะ เราจริงๆอยากจะรวมร่างแบบในอนิเมะนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างลำบากนิดนึงเพราะงั้นเดี๋ยวเรามารวมร่างแบบง่ายๆกันดีกว่าก่อนอื่นก็ส่วนแขนนะครับใส่เข้าไปชึบ ส่วนนี้ต้องบอกว่าจะชุดก่อนไหนก็ใส่ยากมากเหมือนเดิมนะครับ มันไม่เข้าสักครู่โอ เคแบบนี้แล้วกันนะครับแต่คอร์กันดั้มทูครับต้องบอกว่าเหมือนตัวผมจะผมเหมือนตัวผมเนี่ยจะติดบั๊กเนอะก็เลยจะกลายเป็นว่าไหล่กับไอตัวเอวเนี่ยครับมันหลุดง่ายของเพื่อนผมนะครับที่เห็นอยู่ไม่ได้หลุดง่ายอะไรนะครับออกจะแน่นด้วยซ้ำนะของผมนี่เรียกได้ว่าประหลาดกว่าคนอื่นเขานะครับอืม โอเคเดี๋ยวใส่เข้าไปก่อน จะใส่เอ้ย โอเคน่าจะได้แล้วนะครับ โอเคเรียบร้อยข้างหนึ่งเสียเวลาไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวอีกข้างหนึ่งนะครับขอเอาง่ายก่อนแล้วกันเนื้อดึงแขนออกเลย ชึบ โอเคชึบ โอเคเรียบร้อยนะครับ ส่วนเกราะ body แค่เฮียเนี่ยมันหลุดแล้วครับ มาดูขาเลยแล้วกัน ส่วนขาครับก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ใส่เข้าไปโดยที่อันนี้แยกซ้ายขวานะ ก็คือต้องเอาฝั่งที่เป็น booster ออกใส่เข้าแบบนี้ครับ ชึบ ชึบ จากนั้นก็หมุนเท้า เก้าสิบ องศานะครับ มาข้างหน้าแบบนี้ ชึบ ชึบ โอเค หลังจากนั้นครับก็ยกเอวตัวนี้ขึ้น แล้วก็ใส่เข้าไป กึ๊บ แบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าแน่นมากๆนะครับ ไม่มีปัญหาเลยแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็นำในส่วนของกระโปรงหลังใส่เข้าไป ชึบ โอเค ท่อนล่างเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ประกบท่อนบนกลับเข้าไปนะครับ โอเค ไหล่ยังยกอยู่นะ เอ้ย ปิดดาบนะครับ แล้วต่อไปครับ ส่วนแขนก็ดึงมือออก ประกบ มือเข้ากับชุดเกราะมือ ใส่เข้าไป อีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันนะครับ ดึงมือออก ชึบ เดี๋ยวผมค่อยประกบตัวทีเดียวแล้วกันนะ ถ้ามันจะมีปัญหาแบบนี้ ใส่เข้าไป ใส่มือ นะครับ ประกบ ประกบเข้าไป โอเค แล้วก็ยก แขนลง จากนั้นครับ ชุดเกราะไหล่เนี่ย เราจะต้องนำฝั่งที่มีจุดสีดำตรงนี้ครับ ไปไว้ข้างหลัง นะ แล้วก็ใส่เข้าไปได้เลย ซึ่งไหล่ตัวนี้ครับ ค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าคนอื่น แล้วก็ประกบ โอเค ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นรูปเป็นร่างนะครับ ซึ่งจริงๆคือเท่านี้ก็เท่มากเลยนะ แล้วก็ใส่เกราะหัวเข้าไปนะครับ อ่า กดชิ้นส่วนต่างๆให้แน่นนะครับ เท่านี้เนี่ยพื้นฐานของ Saturnix Gundam ก็คือครบเลยนะ ซึ่งเราตรงๆเท่านี้คือเท่แล้ว จากนั้นครับติดอาวุธครับ สว่านครับจะอยู่ด้านขวา ก็คือด้านซ้ายมือผมนะ ส่วนคีมครับจะอยู่ด้านซ้ายก็คือด้านขวามือผมนะครับ แล้วก็ติดไอ้ part เจ้าปัญหานี้เข้าไปข้างหลังนะครับ แล้วก็เอา beam saber ลง เท่านี้ครับ ตัวหลุด ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กับชุดเกราะประจำดาวเสาร์ครับ Saturnix Gundam นั่นเองนะครับ ซึ่งโอ้โห เป็นตัวที่เท่มากๆนะครับ และดูทรงพลังมากๆเลย เจ้าตัวนี้ครับดูออกแนวที่แบบเหมือนกับต่อยอะไรก็ระเบิดนะครับ เท่จริงๆครับตัวนี้ครับ มาดูอะไรใกล้ๆดีกว่า ก็ในส่วนหัวครับ ส่วนหัวนี่เขาจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับ จะเป็นเหมือนกับเขาเป็นโอนิออกมาเนอะซึ่งดูทรงดูเป็นแนว Type Power จริงๆนะครับ ไม่ได้ดูแบบปาดเปรียวหรืออะไร นี่คือ Type Power ชัดเจนนะครับ ส่วนสีเนี่ยเราโอเค สีส้มตอนแรกผมนึกว่าจะไม่สวย แต่นี่มันคือออกส้มน้ำตาลเนอะเพราะนั่นคือดูแบบค่อนข้างจะทรงพลังระดับหนึ่งเลยนะครับ อ่า ซึ่งส่วนต่างๆตามตัวครับเทมาโดยเฉพาะส่วนขาครับ ส่วนขานี่คือรายละเอียดต่างๆทำออกมาดีมากครับ ขนาดตรงใต้เท้าเนี่ยครับ เดี๋ยวผม ยังมีรายละเอียดของล้อเลยนะครับมีล้อสองอันซึ่งล้อนี้หมุนได้ด้วยใบสีสามครับหนึ่ง สอง สามพวกนี้คือตัวนี้น่าเป็น land type นะครับคือสามารถสไลด์ไปกับพื้นได้นะครับและล้อนี้ก็หมุนได้นะครับซึ่ง Saturnix Gundam ครับก็เป็นตัวที่เรียกได้ว่าทรงพลังเท่สุดนะครับส่วนจุดขยับเพิ่มเติมที่เพิ่มเข้ามาครับก็จะเป็นส่วนของไหล่ครับที่สามารถขยับแบบนี้ได้นะก็คือเราจะสามารถแบบยกอาวุธขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็เตรียมให้ชนอีกฝ่ายแบบนี้ได้เลยนะครับนี่น่าจะเป็นวิธีการต่อสู้ของร่างนี้นะครับเท่จริง เท่มากนะครับส่วนมือครับก็สามารถดึงออกมาได้ชึบ แบบนี้แล้วก็นำมาติดที่แขน นะครับ ซึ่งคอกันดั้มก็ชิ้นส่วนหลุดง่ายเหมือนเดิมนะครับอันนี้นี่น่าต้องทำจำใจยอมเลยแหละยกเว้นผมจะไปซื้อตัวใหม่มานะซึ่งเอาตรงๆก็ถ้าตัวนี้มันจะเละขนาดนี้ก็อยากจะซื้ออยู่นะครับอืม โอเคดึงออกมานะครับชึบ ชึบ อ่าเดี๋ยว โอเคมันจะมี part นี้มาด้วยเราต้องดึงออกก่อน นะครับ part นี้ครับคือมันจะเป็น part จับเราสามารถใส่ตรงไหนก็ได้ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมใส่ตรงกลางไว้ก่อนแล้วกันนะโอเคแล้วก็กางออกนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปที่ไหล่ เอ้ยที่มือสิ แล้วก็ติดเกาะกลับเข้าไปครับอันนี้ก็จะเป็น Saturnix Gundam นะครับเอ้ย Saturnix Gundam ตอนถืออาวุธเต็มมือเรียบร้อยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกโหมดหนึ่งที่ค่อนข้างเท่นะทีนี้ยังไม่จบครับมันจะมีอาวุธที่เป็นท่าไม้ตายนะก็จะต้องดึงออกก่อนชึบ ชึบ แบบนี้นะครับแล้วก็นำสองอันนี้ครับมาประกบเข้าด้วยกัน ชึบแบบนี้ครับจากนั้นเนี่ยตัวนี้ครับเราจะเลื่อนนะเลื่อน มาใส่หน้าสุด อันนี้ก็เช่นกันครับจะเลื่อนไปใส่หลังสุดนะครับแล้วก็นำ part ที่เป็น part ตัวจับเนี่ยใส่เข้าไปทั้งสองข้าง แบบนี้นะอ่าโอเคพอได้แบบนี้ครับก็นำมาถือได้ที่มือเลย ชึบ ชึบ แบบนี้นะครับ part หลังหลุดไปแล้วนะครับแต่เราจะช่างมันก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็นำมาต่อเข้าด้วยกันนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะทำให้หลุดยากนิดนึงเนื่องจากใช้มือสองอันเนี่ยช่วยดันไว้นะครับแต่อันนี้ครับก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับอาวุธละสุดยอดนะครับของ Saturnix Gundam Mechanics Device นะครับซึ่ง อันใหญ่มากนะครับแล้วก็ดูจะเป็นท่าที่ทรงพลังคือแบบชาร์จแบบนี้เลยนะครับแล้วก็แบบพุ่งชนอีกฝ่ายด้วยสว่านเลยนะครับเป็นอะไรที่อยากเห็นในเรื่องจริงๆครับเราก็หวังนะครับว่าตัว Gundam Build Driver เนี่ยจะกลับมาฉายไวๆนะครับจะได้เห็นเกราะนี้นะครับและจะได้ดูว่าไอ้สว่านอันนี้มันจะทะลวงสวรรค์ได้แบบกุเรนลากันหรือเปล่านะครับซึ่ง เท่จริงครับเกราะนี้เท่มากติดแค่ตัวแกนกลางเนี่ยมันจะว่าไงดี มันหลุดง่ายไปนิดนึงนะครับนั่นคือข้อเสียเลยอาจจะเป็นแค่ที่กล่องผมได้มาก็ได้นะหรือจริงๆของคนอื่นจะเป็นแบบนี้เหมือนกันก็ไม่รู้นะครับแต่เพื่อนผมไม่เป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคครับนี่แหละครับการรีวิวของ Saturnix Gundam นะครับหุ่นสว่าน สุดเท่ร่างใหม่สุดของฮิโรโตะนะครับซึ่งใครที่ชอบวิดีโอนี้ครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยกันได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย